พระมหาโมคคัลลานะเกิดในตระกูลพราหมณ์ มีนามเดิมว่าโกลิตะ ท่านเกิดวันเดียวกับพระสารีบุตร ที่มีนามเดิมว่าอุปติสสะ ซึ่งบ้านของทั้งสองท่านนั้นเป็นสหายกันมาถึง7ชั่วอายุคน ท่านจึงสนิทสนมกันมาก ครั้นเมื่อท่านอุปติสสะบรรลุธรรมจากคาถาของพระอัสสชิ ก็นำคาถาที่ได้ฟังมาบอกกับท่านโกลิตะสหายรัก ซึ่งท่านทั้งสองก็บรรลุโสดาบันด้วยกัน และเดินทางไปอุปสมบทกับพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระมหาโมคคัลลานะบวชได้7วัน ได้ไปทำความเพียรอยู่ในป่า แคว้นมคธ ถูกถีนมิทะ ความง่วงเหงาหาวนอน ครอบงำอย่างหนัก พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณ จึงกระทำปาฏิหาริย์ให้ปรากฏประหนึ่งว่าเสด็จไปประทับอยู่ต่อหน้า แล้วแสดงอุบายแก้ง่วง แก่พระมหาโมคคัลลานะ ซึ่งท่านได้ปฏิบัติตามจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเอง ท่านมหาโมคคัลลานะเป็นเลิศด้านมีฤทธิ์มาก ท่านใช้ฤทธิ์นั้นเพื่อสั่งสอนผู้คนและเผยแพร่พระศาสนา จากการที่ท่านมักนำข่าวสารจากสัตว์นรกและเทพยดา มาแสดงให้มนุษย์โลกได้เห็นผลของอกุศลกรรมและกุศลกรรมอยู่เสมอ ในวาระสุดท้ายก่อนที่ท่านจะปรินิพพาน ท่านยอมรับผลของอกุศลวิบากที่ท่านได้ทำมาในอดีต ยอมถูกเหล่าโจรทุบตีจนร่างกายแหลกเหลว ทั้งที่ท่านมีฤทธิ์มาก